ยินดีต้อนรับลูกค้าทุกท่านเข้าสู่ร้าน Moose Bar and Restaurant ร้านอาหารที่สามารถตอบโจทย์ได้ทุกความต้องการของคุณลูกค้า เพราะที่นี่มีหลากหลายโซนให้เลือก ไม่ว่าจะเป็น indoor แอร์เย็นฉ่ำๆ หรือ outdoor แบบชิลๆ พร้อมโซนบาร์สุด luxu ไฮไลท์สุดพิเศษสระว่ายน้ำ น้ำแร่ และโปรโมชั่นสุดพิเศษสำหรับลูกค้าท่านใดที่มาทานอาหารที่ Moose Bar and Restaurant ภายในเดือนเกิด รับส่วนลดอาหารทุกเมนูไปเลย 10% ห้องจัดเลี้ยงสุด p r i v a t ของพวกเรามีอุปกรณ์ให้ครบ ไม่ว่าจะเป็นโปรเจคเตอร์ หรือไมโครโฟน ลูกค้าทุกท่านสามารถจัดงานวันเกิดของตัวเองให้เป็นไปตามดังฝันได้ที่ Moose Bar and Restaurant ค่ะ พร้อมดนตรีสดเพราะๆทุกวันพุธถึงวันอาทิตย์ สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจมาทานอาหาร หรือจัดปาร์ตี้วันเกิดแบบ p r i v a t ที่ Moose Bar and Restaurant สามารถโทรเข้ามาและ add ไลน์หรือจะเข้าไปชมที่แฟนเพจ Facebook Moose Bar and Restaurant แล้วพบกันนะคะ